สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ลูกค้า แจ้งว่าแอร์เขาไม่เย็นนะครับได้ไปทำการตรวจเช็คนะครับอ่า นี่ครับเป็น แอล จี นะครับแอร์รุ่นนี้ครับ เป็นแอร์ แอล จี ครับรุ่นเก่าอ่า แต่ก็ใช้งานมาหลายปีแล้วครับอ่าคอยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับคือสาเหตุของรุ่นนี้นะครับอ่าเติมน้ำยาไปแล้วหายหาไม่เจอครับก็คือ อ่าจะรั่วตรงนี่ครับแผงอลูมิเนียมครับ อันนี้คือทิ้งไว้นานเลยฮะจะไม่เห็นคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์ผสมกับฝุ่นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่คือครีบเล็กๆนี่แผงอลูมิเนียมครับ ตอนนี้ก็คือวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนเป็นแผงทองแดงครับเดี๋ยวช่างกำลัง ถอดโครงแผงออกอยู่ครับ จะเปลี่ยนเป็นแผงนี่ครับ เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแผงทองแดงนี้ครับนี่คือท่อทองแดงนะครับ อ่านี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือรั่วซ่อมรั่วไม่ได้ครับจะรั่วลามไปเรื่อยนะฮะ แผงอันนี้อลูมิเนียมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ